สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะมาสอนเกี่ยวกับการหา backlink จากเว็บไซต์ นะครับ ก็คือมันจะมี 2 วิธีก็เป็นเรื่องของการหา backlink คือ 1 ดู backlink จากคู่แข่งของเราเองนะครับ หรืออย่างที่ 2 คือการเช็ค backlink จากเว็บไซต์ของเรา นะครับ ซึ่งการหา backlink เนี่ย การหา backlink นะฮะหรือ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า BL นะครับ BL การหา backlink เนี่ย ก็จะแบ่งเป็น 2 อันก็คือ 1 หาในเว็บไซต์ตัวเอง ว่าเว็บไซต์ตัวเองนะครับ ว่าเราได้ทำ backlink มาเนี่ยแล้วมัน index หรือเปล่า นะครับ นี่คือข้อแรกนะครับ กับข้อที่ 2 คือหา backlink จาก เว็บไซต์คู่แข่ง พูดง่ายๆก็คือเป็นการเช็ค backlink ทั้งคู่นะครับ อ่ะเรามาเริ่มกัน ซึ่งโอเคการหา backlink เนี่ย ปกติแล้วโปรแกรมเช็ค backlink โปรแกรมหรือเว็บไซต์ ที่เช็ค backlink นะครับ จะไม่ฟรี นะครับ ส่วนมากจะไม่ฟรี จะเน้นรายเดือน หรือไม่ก็ เก็บหรือโชว์ backlink ไม่หมด พูดเลยว่าไม่หมด เช่นสมมุติมีแค่ถ้าโปรแกรมฟรีหรือเว็บฟรีจะให้ประมาณ 10 รายการ 20 รายการ หรือเต็มที่ 50 หรือ 100 เต็มที่นะครับ แต่ในกรณีที่สมมุติว่ามีคนเว็บไซต์นั้นน่ะทำ backlink ประมาณสักหลักพันอย่างเงี้ย คุณก็ไม่สามารถเช็คต่อได้แล้วนะครับ เพราะนั้นต้องเสียตังค์แต่ ตัวนี้ผมจะให้ฟรี ก็คือตัวนี้เป็นตัวที่เช็คได้ฟรีเลยนะครับ ดีมาก ต้องพูดเลยว่าดีมาก แล้วก็เช็คได้ตั้งแต่ เว็บไซต์เพิ่งเกิดเลยอะเช็ค backlink ไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือว่าของคู่แข่งตั้งแต่เว็บไซต์เพิ่งเกิดเลย เว็บไซต์เพิ่งเกิดเลย เพิ่งเกิดเลย แล้วก็นอกจากนั้นข้อดีอย่างหนึ่งคือมีค่า อันนี้ก็คือพวก domain rating หรืออะไรเงี้ย มีค่าพลังใช้คำว่าพลังแล้วกันนะ มีค่าเขาเรียกอะไรอะค่าเว็บไซต์ เช่นDR UR หรืออะไรว่าไปบอกด้วย เพื่อให้เราเปรียบเทียบ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีบอกเรื่อง do follow do follow no follow บอกเราด้วยนะฮะเว็บนี้นะครับ ดีมากเลย do follow no follow แล้วก็มีบอกเรื่อง301 ด้วยในกรณีที่เว็บไซต์มีredirect นะครับ อันนี้ก็จะ advance นิดนึงนะครับ โอเค มาเว็บไซต์ที่ผมจะแนะนำเนี่ย ถ้าพิมพ์เข้าไปใน Google นะครับ แล้วพิมพ์ในช่อง search bar ว่า Ahrefs ตามนี้นะฮะ backlink จริงๆ แล้วโปรแกรม Ahrefs เนี่ยมันคิดรายเดือนก็จะตกอยู่ประมาณ 5,000 กว่าหรือ 6,000 เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วอยู่ที่ค่าเงินด้วยนะครับ แต่บังเอิญว่าตัว backlink เนี่ย ถ้าเราไม่ได้สมัครไม่ได้ regis ก็ยังสามารถใช้ได้ฟรีอยู่นะครับ ก็คือพิมพ์ตอนนี้เข้า Google และพิมพ์คำว่า Ahrefs backlink นะครับ เรามาเล่นกันเลยนะครับ นี่ก็คือ เว็บไซต์ของ Ahrefs นะครับ จะพิมพ์ Ahrefs มี s หรือไม่มี s ก็ได้ มันก็ค้นหาเจอเหมือนกันนะฮะ ผมจะลองใส่เว็บไซต์ผมลงไป นะครับ นี่คือเว็บไซต์ผมนะครับ ก็คือการเช็คตัวเองนั่นแหละนะครับ แต่ถ้าจะเช็คคู่แข่งคุณก็แค่ใส่เว็บไซต์ที่คุณต้องการลงไปแค่นั้นเอง แต่ว่าผมไม่ต้องการจะเช็คให้ของคนอื่นไง ผมก็จะเอาตัวอย่างเป็นของผมนั่นแหละนะครับ กดถ้าเป็น subdomain หรืออะไรเงี้ยตรงนี้เราเปลี่ยนได้นะครับ แต่ของผมเป็นโดเมนตรงเป็น root domain เลยนะฮะ ก็กดคำนี้นะฮะเช็ค backlink แล้วมันจะมีคำว่า robot นะครับ กดตรงนี้นะครับ I am not a robot ใช้งานง่ายมากเลยฮะ กดแค่2-3คลิกก็สามารถได้แล้ว แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะประมวลผลเร็วมาก นะครับ เนี่ย ผมก็มีไปฝากกับพันทิปหรืออะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับ domain rating ก็จะบอกอยู่ว่าประมาณอยู่ 11 นะครับ backlink เท่าไหร่ นะครับ ดู follow ทั้งหมดเลยไหมนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะ refer domain คือเว็บไซต์ที่พูดถึงเรานะครับ อันนี้คุณไปลองเล่นดูนะครับ ถ้าคุณสนใจโปรแกรม Ahrefs คุณก็สมัครเลย ปกติแล้วจะ7 วันทดลองก็7ดอลลาร์ แล้วหลังจาก7ดอลลาร์เขาก็จะให้เป็นอัปเกรดแพ็กเกจเป็น 1 เดือนก็ว่าไป ที่บอกว่าประมาณ 5-6 พันเนี่ยแหละนะครับ โอเค ซึ่ง 7 วันเนี่ย7ดอลลาร์น่าจะประมาณ 200-300 มั้งนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ เพื่อได้รับเทคนิค SEO หรือดิจิตอลดีๆ จากผมนะครับนะใช้นะครับ ขอบคุณครับ